อันนี้เรามาพูดกันว่าคนที่เป็นพระอรหันต์แล้วสำหรับพระทรงตัวอยู่ได้ และฆราวาสไม่สามารถจะทรงตัวอยู่ได้เช่นในสมัยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ท่านบอกว่าคนที่เป็นฆราวาสเป็นอรหันต์แล้วจะต้องนิพพานในวันรุ่งขึ้นไม่ใช่เจ็ดวันไม่เคยเห็นหนังสือฉบับไหนบอกว่าเจ็ดวัน เพราะว่าวันรุ่งขึ้นปรากฏว่าถูกนางยักษินีแปลงเป็นวัวแม่ลูกอ่อนขวิดตายทุกคน บางทีฟังเทศน์ทราบว่าเจ็ดวันตอนนี้อาตมาก็ไม่ขอยืนยัน เพราะว่าไม่เคยเป็นพระอรหันต์ในสมัยเป็นฆราวาส และเป็นพระนี่ก็ยังสงสัยตัวเองเหมือนกันว่า เพียงแค่กัลยาณชนคนดีของพระพุทธเจ้าเข้าถึงแล้วหรือยังก็ไม่รู้ กัลยาณชนหมายว่าคนมีฌานที่ก็ลือกันว่าพระมหาวีระหรือฤาษีลิงดำไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เป็นพระทรงฌานอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าจะเข้าได้หรือไม่ได้มีจริงหรือไม่จริงยังไม่รู้เลย แต่ท่านผู้นั้นก็ย่องพยากรณ์เสียแล้วแต่ตัวเองยังไม่รู้เนี่ยคนอื่นขืนรู้มากกว่านี่ชักจะยุ่งเหมือนกันเอามาพูดกันถึงว่าพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระทรงชีวิตได้ฆราวาสทรงชีวิตอยู่ไม่ได้ นี่เป็นปัญหาที่คนส่วนใหญ่มาถามกันเป็นอย่างมาก อาตมาเองก็ไม่ใช่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะได้พูดให้เข้าใจชัด ก็ได้แต่บอกว่าการเป็นอรหันต์นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็เป็นเรื่องของอจินไตย เป็นสภาวะที่ชาวบ้านไม่ควรคิด คิดยังไงมันก็ไม่ออก แม้แต่ปุถุชนคนธรรมดาปรารถนาจะคิดถึงอารมณ์ของพระโสดาบันก็คิดไม่ถึงคิดเท่าไรมันก็ผิด ถอยหลังลงไปจะมาคิดถึงกำลังของบุคคลผู้ทรงฌานมันก็คิดไม่ถึงคิดไม่ออกได้แต่เดาๆ